สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เป็นการสำรวจข้อมูลหลายชิ้นที่เอ่อมันเชื่อมโยงกันจากเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะ อย่างการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยลงมาสู่การปฏิบัติจริงในบ้านเราในประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ คือเรามีข้อมูลทั้งกรอบนโยบายใหญ่ ๆ จาก ยู เอ็น เลย มีเรื่องบทบาทขององค์กรตัวกลาง แล้วก็เอ่อไปจนถึงการทำงานของผู้ประกอบการจริง ๆ ในพื้นที่เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้ดูนะคะ ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่าง Sustainable Consumption and Production หรือ SCP ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ เอส ดี จี ข้อ สิบสอง ด้วยนะเอ่อมันถูกขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นจริงได้ยังไง โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันของหลาย ๆ ส่วน ลองมาแกะดูกันค่ะ
ครับ จริงๆ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือการที่เราได้เห็นว่านโยบายหรือมาตรฐานระดับโลกอย่าง เอส ดี จี สิบสอง หรือเครื่องมืออย่างการจัดซื้อจัดจ้างที่ยั่งยืน SPP เนี่ย มันเอ่อมันไม่ใช่แค่หลักการลอยๆ นะครับ แต่มันมีกลไก มีความพยายามจริง ๆ ที่จะแปลงให้มันเป็นการปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็ฉายภาพกลไกที่ว่านี้ ผ่านตัวอย่างความร่วมมือที่ชัดเจนมากเลย ระหว่าง ยู เอ็น มี Sustainacratism มี โอ ทู โอ อี เอส จี แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานจริงอย่างคลีนมหานครครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลยไหมคะ กรอบจากระดับโลกเลย แหล่งข้อมูลพูดถึง เอส ดี จี สิบสอง ชัดเจนเลยเนาะ การบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน เป้าหมายหลักของ ยู เอ็น ก็คือทำได้มากขึ้น ดีขึ้นด้วยทรัพยากรที่น้อยลง ฟังดูท้าทายมากนะคะ คือพยายามแยกการเติบโตเศรษฐกิจออกจากการทำลายสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญคือเรื่องประสิทธิภาพเลย แล้วก็เอ่อการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วย ทั้งฝั่งผลิตฝั่งบริโภค ซึ่ง ยู เอ็น เขาก็ไม่ได้แค่ประกาศเป้าหมายเฉยๆนะครับ เขามีเครือข่ายที่เรียกว่า One Planet Network หรือชื่อเดิมคือ เท็น วาย เอฟ พี อันนี้เป็นแพลตฟอร์มกลางเลยให้ทุกภาคส่วน รัฐ เอกชน ประชาสังคมมาทำงานร่วมกัน เร่งให้เกิดการนำ เอส ซี พี ไปใช้จริงครับ เป็นการสร้างพลังร่วมกัน
แล้วเหมือนมีเครื่องมือสำคัญตัวหนึ่งที่ ยู เอ็น หรือ One Planet Network เขาเน้นมากในเอกสาร ก็คือ Sustainable Public Procurement หรือ SPP การจัดซื้อจัดจ้างที่ยั่งยืนของภาครัฐ แนวคิดก็น่าสนใจนะคะ คือใช้พลังซื้อของภาครัฐเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดเลย
ใช่ครับ ใช่เลย
เหมือนกับว่าถ้ารัฐกำหนดสเปค สินค้าบริการที่ต้องแบบว่าคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมด้วย ตลาดก็จะปรับตัวตาม เป็นการสร้าง demand สีเขียวจากรัฐเอง
ใช่เลยครับ เอส พี พี นี่เป็นเหมือนคานงัดที่สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะงบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั่วโลกเนี่ยมันมหาศาลนะ เป็นสัดส่วน จี ดี พี ที่สูงมากในหลาย ๆ ประเทศ การเอา เอส พี พี มาใช้จริงจังเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องซื้อของรักโลก แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเลย จากเดิมที่เน้นแค่เอ่อราคาถูกสุด ไปเป็นการดูความคุ้มค่าตลอดวงจรชีวิต แล้วก็รวมมิติสิ่งแวดล้อม สังคม เศรษฐกิจเข้าไปด้วย ตั้งแต่กำหนดสเปค จนถึงประเมินผลเลย ในข้อมูลเขาย้ำเลยนะว่า requirement ที่ดี เท่ากับผลลัพธ์ที่ยั่งยืน อันนี้คือหัวใจเลยครับ ของการเชื่อมโยงนโยบายสู่การปฏิบัติ
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ แต่คำถามคือ แล้วจากนโยบายโลกมาตรฐาน ยู เอ็น เนี่ย มันจะลงมาสู่การปฏิบัติจริงในบริบทบ้านเรา หรือระดับท้องถิ่นได้ยังไงอะคะ ใครจะมาช่วยเชื่อมตรงนี้ ซึ่งเอกสารก็ชี้ไปที่องค์กรหนึ่งชื่อ Sustainalism Initiatives หรือ เอส ที เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ จี ที่มีคุณเพชรประภากิติกุลเป็นผู้นำ บอกว่าทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อมหรือตัวเร่งปฏิกิริยา
ครับบทบาทของ Sustainalism นี่น่าสนใจมาก คือเขาไม่ได้แค่เอามาตรฐานมาบอกต่อนะครับ แต่ทำหน้าที่แปลงเลย แปลงมาตรฐานสากลให้เป็น roadmap เป็น framework ที่ธุรกิจหรือองค์กรต่างๆ เอาไปใช้ได้จริง ทั้งเรื่องกลยุทธ์ การเงิน นวัตกรรม แล้วก็ที่สำคัญมากๆ เลยยุคนี้คือ การสร้างกลไกยืนยันผลงาน หรือ verification ให้มันน่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับระดับสากล หรือพูดง่ายๆคือเตรียมให้พร้อมรับการตรวจสอบที่เขาเรียกว่า getting audit ready
อ๋อ การเป็น Audit Ready นี่สำคัญจริง ๆ นะคะ สมัยนี้ แค่บอกว่าทำดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีหลักฐานยืนยันด้วย และในเอกสารยังบอกด้วยว่า Sustainalism ร่วมมือกับองค์กรระหว่างรัฐบาลอย่าง เอฟ เอฟ เอ็ม เอ ที่ได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ เอ โอ แล้วก็ ยู เอ็น อี เอส ซี เอส เอ เค พี ด้วย อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าเขาเชื่อมโยงกับโครงสร้าง ยู เอ็น จริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ
ทำให้มาตรฐานสากลที่บางทีดูซับซ้อน ไกลตัวเนี่ย มันจับต้องได้มากขึ้น องค์กรต่างๆ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการในประเทศเราเนี่ย ก็เอาไปปฏิบัติได้จริง เพื่อยกระดับตัวเองให้เข้ากับตลาดโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Green Supply Chains หรือการเข้าถึงแหล่งทุน Green Finance พวกนี้ครับ Sustainalism ก็เหมือนเป็นล่าม แล้วก็ผู้อำนวยความสะดวกเชื่อมสองโลกนี้
ค่ะ พอเห็นภาพนโยบายโลก เห็นสะพานเชื่อม แล้วทีนี้ก็มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้น คือผู้ปฏิบัติการในพื้นที่จริง เอกสารพูดถึงคลีนมหานครชัดเจนเลยว่า เป็นผู้ปฏิบัติการเมืองสะอาดตัวจริง ที่นำหลัก เอส ซี ที มาใช้จริง ๆ ในการจัดการขยะ คือลงมือทำเลย ตั้งแต่จัดเก็บ คัดแยก รีไซเคิล ติดตามผล แล้วก็ดึงชุมชน แรงงานเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ดีหลายด้านเลย ทั้งคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็สร้างวัฒนธรรมความรับผิดชอบร่วมกันเรื่องขยะ แล้วการทำงานของคลีนมหานครเนี่ย มันยังสอดคล้องกับกรอบ เอส พี พี ด้วยนะ ที่ท้องถิ่นอย่างเทศบาล เอาไปใช้เป็นเกณฑ์จัดซื้อบริการจัดการขยะได้จริง เป็นการซื้อให้ยั่งยืนตั้งแต่ ที โอ อาร์ เลยครับ
ชอบประโยคนึงในเอกสารมากเลยค่ะ ที่บอกว่า นโยบายดีอย่างเดียวไม่พอ อย่าลืมรถเก็บขยะต้องสตาร์ทติดเช้าเที่ยงเย็น มันชัดมากเลยนะคะว่า ต่อให้นโยบายดีแค่ไหน ถ้าไม่มีคนลงมือทำจริง มันก็อยู่บนกระดาษ คลีนมหานครก็คือคนที่ทำให้เป้าหมาย ยู เอ็น มันลงมาถึงพื้นจริง ๆ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือการทำงานของเขาเนี่ยมันสร้างข้อมูลเชิงประจักษ์หรือ evidence ขึ้นมา ข้อมูลปริมาณขยะ อัตราคัดแยกรีไซเคิล การจ้างงาน หรือแม้แต่การลดก๊าซเรือนกระจก พวกนี้แหละครับ evidence เนี่ยคือหัวใจสำคัญสำหรับขั้นต่อไป คือการเชื่อมโยงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง กลับไปสู่ระบบสากล แล้วก็เชื่อมต่อไปยังตลาดแหล่งทุน ที่ต้องการความยั่งยืนที่พิสูจน์ได้
ซึ่งก็น่าจะพาเราไปสู่อีกหน่วยงานหนึ่งที่พูดถึงในเอกสารใช่ไหมคะ คือ โอ ทู โอ อี เอส จี ที่นำโดยคุณพรพจน์ชาววิรกิจ บทบาทของเขาและภาพรวมนี้คืออะไรคะ ดูเหมือนจะมาเติมเรื่องสื่อสารเชื่อมต่อ
ใช่ครับ โอ ทู อี เอส จี เข้ามาเป็นเหมือนหน่วยประสานยุทธศาสตร์และการสื่อสาร อี เอส จี โดยเน้นที่ไทยและภูมิภาคเรานี่แหละ บทบาทหลักๆ เลยคือ แปลงข้อมูลปฏิบัติการที่ได้จากคลีนมหานครเนี่ยให้เป็นภาษาที่นักลงทุนเข้าใจ หรือภาษาที่ผู้ซื้อรายใหญ่หน่วยงานกำกับดูแล เข้าใจและยอมรับ ไม่ใช่แค่แปลภาษานะครับ แต่คือจัดโครงสร้างข้อมูล วิเคราะห์นำเสนอให้มันสอดคล้องกับกรอบการรายงานสากล แล้วก็ยังช่วยเตรียมเรื่องการรับรองมาตรฐาน การพัฒนากลยุทธ์สื่อสารที่เน้นหลักฐานตรวจสอบย้อนกลับได้ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือในเวทีโลกครับ
การแปลงข้อมูลให้เป็นภาษาที่ตลาดเข้าใจนี้สำคัญมากเลยนะคะ บางทีคนทำงานเก่งมาก แต่สื่อสารคุณค่าไม่เป็น ก็อาจจะพลาดโอกาสไป แล้วในเอกสารยังบอกด้วยว่า Sustainism ประกาศให้ โอ ทู โอ อี เอส จี เป็นพันธมิตรกำกับการสื่อสารเชิงระบบอย่างเป็นทางการด้วย อันนี้ยิ่งชัดเลยว่าทำงานใกล้ชิดกันมาก
ใช่ครับ เป็นการเติมเต็มกันที่สำคัญมาก คือมีผลงานดีอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องสื่อสารเป็นด้วย เพื่อเชื่อมต่อไปยังคนที่มีอำนาจตัดสินใจ หรือคนที่มองหาโอกาสลงทุนที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ หรือแหล่งเงินทุน Green Capital Access ซึ่ง โอ ทู โอ อี เอส จี ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ทำให้คลีนมหานครมีความพร้อมด้านการลงทุน Investment Readiness มากขึ้น
เอาล่ะค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้เห็นภาพแต่ละส่วนชัดขึ้นมากแล้ว ทั้ง ยู เอ็น Sustainism Clean มหานคร แล้วก็ โอ ทู โอ อี เอส จี ทีนี้ลองมาเชื่อมทุกส่วนเข้าด้วยกันหน่อยค่ะ โมเดล ยู เอ็น Sustainism โอ ทู โอ อี เอส จี Clean มหานครเนี่ย มันทำงานเชื่อมโยงข้อมูลกันยังไงคะ
ครับ มันคือการไหลของงานและข้อมูลที่เป็นระบบเลยนะ คือเริ่มจากบนลงล่าง top down แล้วก็มีป้อนกลับขึ้นด้วย bottom up ถ้าให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ หนึ่ง คือ ยู เอ็น วางกรอบ วางมาตรฐานโลกอย่าง เอส ดี จี สิบสอง S P P สอง. Sustainism เป็นสะพาน แปลงมาตรฐานให้เป็น framework ที่คลีนมหานครเอาไปใช้ได้จริง พร้อมสร้างกลไก verification สาม. คลีนมหานคร เป็นคนลงมือทำจริงในสนามสร้างผลลัพธ์เก็บข้อมูลเชิงประจักษ์หรือ evidence สี่. โอ ทู อี เอส จี มาช่วยสื่อสารแปลงข้อมูลให้เป็นภาษาตลาด เชื่อมโอกาส เชื่อมแหล่งทุน แล้วก็ ห้า คือ feedback loop ข้อมูลผลลัพธ์ที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย ก็ป้อนกลับขึ้นไปยืนยันความสำเร็จตามมาตรฐาน หรืออาจจะเอาไปปรับปรุงนโยบายระดับบนต่อ เป็นวงจรการเรียนรู้พัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งเลยครับ นี่แหละคือการเชื่อมโยงข้อมูลให้สอดคล้องกัน
โห เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เป็นระบบนิเวศเลย แต่ละส่วนส่งเสริมกัน ในเอกสารยังพูดถึงแกนยุทธศาสตร์ สี่ ด้านที่ทำงานร่วมกันด้วยใช่ไหมคะ ทั้งการค้าที่ยั่งยืน การเงินความพร้อมลงทุน S P P แล้วก็นวัตกรรมเพื่อ S C P
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่แค่แนวคิดนะ แต่มีแผนงานร่วมหรือ Joint Work Stream ที่เป็นรูปธรรมออกมาด้วย แสดงว่าเขาเอาจริง ตัวอย่างเช่น เอา framework ของ Sustainism มาช่วยคลีนมหานคร ให้เข้าถึง Green Finance หรือ S L F ได้ง่ายขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับตลาดจัดซื้อสีเขียว หรือการร่วมกันพัฒนา T O R เกณฑ์ประเมิน S E P P สำหรับเทศบาล ให้เอาไปใช้ได้จริง อิงหลักการ One Planet เลย ทั้งวัดประสิทธิภาพ ลดก๊าซเรือนกระจก จ้างงานเป็นธรรม ติดตามขยะรีไซเคิล แล้วก็การพัฒนานวัตกรรม ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะ แต่เป็นระบบด้วย เช่น ระบบแยกขยะต้นทาง การใช้ดิจิตอลติดตามวัสดุ ระบบสร้างแรงจูงใจชุมชน หรือแม้แต่ชุดข้อมูล Data Disclosure Pack ให้เมืองหรือนักลงทุนใช้วัดผลเปรียบเทียบได้
โห ยิ่งลงรายละเอียดยิ่งเห็นภาพเลยค่ะว่า ทุกส่วนมันเชื่อมกันจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำงาน แต่มีการวัดผลด้วยใช่ไหมคะ มีตัวชี้วัดผลลัพธ์หรือ outcome K P Is ที่ชัดเจน
ใช่ครับ การมีตัวชี้วัดนี่สำคัญมาก ตัวอย่างก็เช่น อัตราการรีไซเคิลที่เพิ่มขึ้น ปริมาณ ซี โอ ทู อี ที่ลดได้ คะแนน S P P compliance ของหน่วยงาน หรือระดับ finance readiness ของ คลีน มหานคร มันช่วยให้เห็นผลกระทบจริงที่วัดได้
แล้วการที่คุณภูริตาจากคลีนมหานครได้ไปนำเสนอผลงานจริงในเวทีระดับภูมิภาค ซี เอส ซี เอ พี ที่ UNESCAP ซึ่งมี Sustainism เป็นเจ้าภาพร่วม โอ ทู โอ เอส จี เป็นพันธมิตรสื่อสารเนี่ย ก็เหมือนเป็นบทพิสูจน์ของการเชื่อมโยงนี้เลยนะคะ เอา evidence จากหน้างานขึ้นไปสู่เวทีนโยบาย การค้าการเงินเลย
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการทำงานที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับโลก U N ภูมิภาค ESCAP ลงมาสู่ระดับประเทศ ท้องถิ่น คลีนมหานคร โดยมีตัวกลางอย่าง Sustainism และ โอ ทู โอ อี เอส จี ช่วยให้มันเกิดขึ้นได้จริง
โอ้โห พอเราได้เชื่อมโยงข้อมูลจากทุกแหล่งแบบนี้ มันเห็นภาพชัดและน่าทึ่งมากเลยนะคะ ว่าการจะขับเคลื่อนเป้าหมายใหญ่อย่าง เอส ซี พี หรือ เอส ดี จี สิบสอง ให้สำเร็จได้จริงเนี่ย มันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันเป็นระบบนิเวศจริง ๆ ตั้งแต่ระดับนโยบายโลก องค์กรตัวกลางที่แปลงสารสร้างมาตรฐาน ผู้ปฏิบัติในพื้นที่จริงที่สร้างผลลัพธ์และข้อมูล แล้วก็คนที่สื่อสารเชื่อมโยงผลลัพธ์นั้นไปสู่ตลาดแหล่งทุน เพื่อให้มันหมุนเวียนขยายผลต่อไปได้
ครับ สิ่งสำคัญที่เราเห็นจากข้อมูลชุดนี้เลย คือการเปลี่ยนผ่านจากแค่ยุคคำประกาศ หรือนโยบายบนกระดาษ ไปสู่ยุคที่เน้นผลลัพธ์ที่วัดผลได้ ตรวจสอบย้อนกลับได้ นี่คือหัวใจเลยครับ ในการสร้างความไว้วางใจ แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนจริง ๆ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงกว้าง ทั้งเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม การเชื่อมโยงข้อมูลนี่แหละ คือกลไกสำคัญ
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็คือการสำรวจข้อมูลเชิงลึกของเราในวันนี้ ที่แสดงให้เห็นพลังของการเชื่อมโยงข้อมูลและพันธมิตร ในการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นจริงได้ในบ้านเรานี่เอง
ก่อนจะจบ อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับคำถามแรกคือ โมเดลความร่วมมือหลายระดับแบบนี้ จะเอาไปปรับใช้กับความท้าทายด้านความยั่งยืนอื่น ๆ เช่น พลังงานสะอาด เกษตรยั่งยืนได้ไหมอย่างไร และคำถามที่ สอง อาจจะใกล้ตัวธุรกิจหน่อย คืออะไรคือความหมายจริง ๆ ของผลกระทบที่ตรวจสอบได้ หรือ verifiable impact สำหรับธุรกิจที่กำลังมุ่งสู่ความยั่งยืน และเขาต้องเตรียมตัวหรือปรับเปลี่ยนการทำงานยังไง เพื่อให้สร้างและสื่อสารผลกระทบนั้นได้อย่างน่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับในเวทีโลก ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ